ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้มีโค้ดมาแจกนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับน้องๆยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับเนาะกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับเนาะเพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์มาทุกคอมเมนต์แล้วนะครับเนาะว่าทุกคนต้องการอะไรทุกคนอยากได้อะไรนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะเอาขึ้นมาให้โหวตแล้วกันก็มีอยู่สองหมายเลขนะครับน้องๆก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะหนึ่งคนจะสามารถคอมเมนต์ได้หนึ่งคอมเมนต์นะครับน้องๆก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับเนาะชอบหมายเลขอะไรคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆถ้าหมายเลขอะไรชนะนะครับเนาะวันพรุ่งนี้เตรียมตัวรับของได้เลยนะครับน้องๆแต่วันนี้ก็มีโค้ดมาแจกนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดท่าทางหัวใจอยากได้โค้ดท่าทางยื่นกุหลาบนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆคลิปนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดแร่ๆอยากได้โค้ดฟรีๆนะครับน้องๆคลิปนี้นะครับเนาะพี่มีแจกให้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนาะก็คือพี่ไปอ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือมีคนขอกันมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ก็เป็นการโหวตทางด้านของ skin ปืนละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ให้โหวต skin ปืนละกันนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ไปอ่านมาทุกคอมเมนต์แล้วนะครับเนาะว่าทุกคนอยากได้อะไรมากที่สุดนะครับเนาะอยากได้ skin ปืนตัวไหนมากที่สุดนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกิจกรรมสนุกสนุกครับแล้วก็จะมารายงานกิจกรรมของฟรีด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้จักเล่นนั่นเองครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือก่อนอื่นกิจกรรมของพี่นะครับน้องๆก็คือเป็นการโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงตัวนี้นะครับน้องๆก็อยู่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ให้พิมพ์คำว่าลูกซองม่วงก็ได้นะครับน้องๆหรือว่าพิมพ์สั้นๆก็ได้นะครับเนาะลูกซองก็ได้นะครับน้องๆหรือว่าหมายเลขหนึ่งก็ได้นะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้แบบถาวรเลยนะครับน้องๆเออก็จับประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้วันนี้พี่เอามาให้โหวตแล้วนะครับเพราะว่าพี่อ่านหลายคลิปแล้วนะครับเนาะก็คือมีคนขอมาแทบทุกคลิปเลยนะครับน้องๆกับลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าเอามาแจกให้เลยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้แบบถาวรเลยละกันนะครับก็อยู่หมายเลขหนึ่งนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์ครับน้องๆสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะไปให้เพื่อนโหวตได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่า ทุกๆสัปดาห์พี่มีแจกของฟรีให้ เอฟ ซี แน่นอนนะครับวงน้องสัปดาห์นี้ก็เป็นทางด้านของลูกซองนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับหมายเลขสองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค Dragon ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีคนขอกันมาเยอะมากครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะโหวตได้เลยนะครับวงน้องอยู่หมายเลขสองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหมายเลขสองนะครับถ้าคนไหนอยากได้ เอ เค ตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมายเลขสองตัวนี้นะครับวงน้องก็คือโหวตกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็หมายเลขหนึ่งก็เป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะก็ลั่นเร็วนะครับวงน้องแล้วก็หมายเลขสองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เค สีขาวตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เค Dragon นะครับเนาะที่แบบว่ายิงเร็วยิงแรงนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะเลือกหมายเลขที่ตัวเองอยากได้นะครับแล้วก็โหวตลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนวันแจกของนะครับวงน้องก็คือจะแจกวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้านะครับเนาะก็คือ สิบโมง สิบนาฬิกานะครับเนาะจะเข้ามาแจกให้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ก็มีแจกโค้ดนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็มีแจกโค้ดเหมือนกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เราไปดูทางด้านของกิจกรรมของเกมกันบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมของเกมนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องได้อัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกทางด้านของ skin ปืนลูกซองให้เหมือนกันนะครับวงน้องแล้วก็ลูกซองควงด้วยนะครับเนาะถึงสามกล่องนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรสองใบนะครับเนาะบัตรกอรอยอนะครับวงน้องอีกสี่ใบนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหัวอาหารแมวด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับเนาะแล้วก็ได้รับทั้งหมดแน่นอนนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากเล่นนะครับเนาะสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้หาได้จากไหนแล้วก็กิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นง่ายนิดเดียวนะครับวงน้อง กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าเรามีสามชีวิตต่อวันนะครับวงน้องก็คือจะเป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับเนาะให้เราสะสมโทเค็นหัวใจตัวนี้นะครับวงน้องเพื่อไปแลกของฟรีๆนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะการสะสมก็ง่ายนิดเดียวสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสามารถสะสมได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีให้เล่นนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะมีง่ายปานกลางนะครับวงน้องเราก็ยากนะครับเนาะเราก็วิธีการเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะให้เราจิ้มยังไงก็ได้นะครับวงน้องให้โดนหัวใจได้เองครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยครับวงน้องเพราะว่าจะมีแบบว่าลูกศรนะครับเนาะหรือว่าพับกระดาษนะครับวงน้องก็เป็นเครื่องบินกระดาษนะครับเนาะที่แบบว่าจะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ให้โดนหัวใจนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ระดับง่ายนะครับวงน้องก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะมีหัวใจมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับวงน้องก็คือ ถ้าเราจิ้มโดนหัวใจนะครับเนาะเราจะได้สามแต้มนะครับน้องๆแต่ถ้าเราจิ้มโดนหัวใจแบบเต็มๆเลยนะครับเนาะเราจะได้เยอะมากนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าเราจิ้มไม่โดนหัวใจนะครับเนาะแต่อยู่ในนี้นะครับน้องๆก็คืออยู่ในขอบเขตนะครับเนาะเราก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะครับเนาะแต่ได้น้อยนั่นเองครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นการสะสมนะครับน้องๆเราก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแล้วก็เมื่อเราพลาดนะครับน้องๆก็คือเราจะเสียชีวิตนะครับเนาะก็คือจะมีสามชีวิตนะครับน้องๆที่แบบว่าเราห้ามพลาดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้นะครับน้องๆก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเนาะแล้วก็ได้ของขวัญมาด้วยนะครับเนาะสามารถเปิดได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็น่าเล่นมากๆนะครับน้องๆแล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยนะครับเนาะแต่ละวันเราสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนของรางวัลนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะในส่วนของรางวัลนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของกล่องปืนนะครับที่แบบว่าแจกให้เยอะแยะมากมายนะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะแล้วก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถกดรับได้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะเราสามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเล่นเกมเดียวก็สามารถรับได้ในตรงนี้แล้วนะครับเนาะก็มีทั้งบัตร อีโวนะครับเนาะแล้วก็บัตรเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกล่องปืนนะครับเนาะที่แบบว่าในนั้นนะครับเนาะมีลุ้นถาวรด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของลูกซองสีเขียวนะครับเนาะที่แบบว่ามีลุ้นถาวรด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าห้ามพลาดนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่อยากได้ skin ปืนดีๆนะครับเนาะใครที่อยากได้ skin ปืนแรงๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากมีลุ้นได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็สามารถเล่นกิจกรรมต้นคลิปได้นะครับน้องๆเพราะว่าต้นคลิปก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะพี่ก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆเออก็เป็นทางด้านของการแจกเพชรเหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้แล้วกันนะครับน้องๆถ้าคนไหนอยากได้เพชรจากพี่ก็เข้ามาแล้วทำตามกติกานิดนึงแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวพี่จะมาทวนกิจกรรมอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงสีม่วงนะครับน้องๆก็คือสามารถโหวตได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับหมายเลขสองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เค นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เค ดาก็นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าทั้งยิงเร็วยิงแรงนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็สามารถโหวตหมายเลขสองได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ของฟรีๆในเกมตอนนี้ก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายในจุดรับตอนนี้นะครับน้องๆก็คือมีทั้งในเกมแล้วก็มีกิจกรรมของพี่ด้วยนะครับเนาะใครที่ชอบนะครับน้องๆก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือ ถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันแล้วก็ถ้าคนไหนเข้ามาแล้วไม่อยากพลาดคลิปพี่นะครับเนาะปุ่มกดกระดิ่งนะครับน้องๆก็คือสามารถกดได้เลยนะครับเนาะถ้ากดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วถ้าคนไหนอยากได้โค้ดก็ไปเอาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วกันนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโค้ดท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้วันที่ ยี่สิบนะครับเนาะแล้วก็ใส่ได้ สี่พัน คนนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย